คูเรีย
ตัวบักเอฟเลย ปลาอะไรไม่รู้ ฉลามหรือเปล่า นี่เขมร เขมรมาตกปลาด้วยนะคะ เขมรจะดึงได้ปลาแล้วค่ะ โอ้ หลุดค่ะ ใช่แล้ว
อุ้ย
แล้วว่า
ตับเต่าเขาด้วยไปกินนี่
กระเป๋ามันของ
เนี่ยกำลังเขา ถึงกินเพียงของเขา
อืม คนนี้อันนี้ไหม เอาเขมรคนนี้ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้กินข้าวเด้อแรงนี่ ไม่ได้ปลา
เอาเงี้ยเบิดเหรอ
เนี่ยอยู่ในกระป๋อง
คนบ้าเหรอ
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ
เรียกปลาตับเต่าค่ะ
ทำอะไรกินจะอร่อย
ชูชีก็อร่อยนะคะ ทอดกรอบแก้มเรา
แก้มเหล้าอร่อยที่สุด
ถูกต้อง